ตามที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ หนึ่งเกษตรตำบล หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยมีเป้าหมายให้นักส่งเสริมการเกษตรมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และทักษะด้านพืช พัฒนานักส่งเสริมการเกษตรในการขับเคลื่อนการเกษตรระดับตำบล สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ได้มีการคัดเลือกพืชมูลค่าสูงในแต่ละตำบล ได้แก่ พืชผักและขนุนจากตำบลหนองปรือ สับปะรดจากตำบลหนองปลาไหล และข้าวจากตำบลสมเด็จเจริญ โดยมีการผลักดันสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ตามแนวทาง ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ มีแนวทางการพัฒนาคือ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้า สินค้าเกษตรมีมาตรฐาน และเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร และในครั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ขอนำเสนอแผนการดำเนินงานการขับเคลื่อนสินค้ามูลค่าสูง ข้าว โดยดำเนินการในพื้นที่ หมู่ที่ สาม ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว มีการปลูกข้าวนาปีทุกครัวเรือน โดยส่วนใหญ่เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมือง เกษตรกรจะนำผลผลิตที่ได้เก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ใช้ในฤดูกาลต่อไป และบริโภคภายในครัวเรือน สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ได้มีแผนการดำเนินงาน โดยส่งเสริมการรวมกลุ่ม จัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชน ร่วมกันบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง รองรับการสนับสนุน ด้านปัจจัย และองค์ความรู้ ในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้า ส่งเสริมให้มีการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี สนับสนุนให้กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี เพื่อจำหน่ายในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง และมีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว เพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้า สร้างความยั่งยืนให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ต่อไป